ลูกหลานมาสรงน้ำพ่อแม่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้
อยากอายม้าแม่
ด้วยความเจริญความเจริญความไข่
แม่นดอกบ่ต้องว่าอยากอายดอกข้อยขี้คร้านเฮ็ดอยากซอยว่าชื่อโลด
เล่นตะคอยเฮ็ดตะคอยแต่ยังไง
ไปเรียกควายก็ว่าตรงๆแต่แม่ ว่าต้องว่าข้อยอยากอายมาดอก
นี่ เฒ่าคนแก่ไปไหนไม่ได้มาสรงน้ำอยู่ตรงนี้ ไปย่างไปได้อยู่นะ
เอ้ยอยู่ดีมีแฮงอยู่อายุยืนๆเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
กันละล่ะ
อยู่น้ำลูกน้ำหลานอายุยืนบ่มีไผแล้วล่ะ
ตุกข่อยมีผู้ใดตุกข่อยมีผู้ใดเดี๋ยวจะเจ้า
ลูกโบลูกใต้ลูกหลานเด้อใหญ่โฮมเด้ออายุยืนๆเด้อ
ขอบคุณทั้ง
เอาไปกินข้าวปุ้นเสีย
เอารับพร
อยากน้อยหลานเนี่ย
รับพร
ไปเลขกับ71เลยว่า
มีให้พรพร้อมครับพี่น้องครับ อ้าวสาธุอายุมั่นขวัญยืน
ข้างหลังบ้านย่างไปหากินให้เขาผู้ใดข้ามข้ามข้ามเฮ็ดเหมือนกัน ไปให้มันไปกินเจ้าเนี่ย
อันสิไปนะ
สงกรานต์สงกรานต์ สารคามครับวันนี้วันที่ อะไร14วะนี่ บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้องครับ บรรยากาศโดยรวมครับบ้านโนนสร้างครับพี่น้องครับ อากาศร้อนหลายจนบ่มีคนออกมาครับพี่น้องครับ เนี่ยน้ำเดี๋ยวตอนเย็นก็จะไปสรงกระดูกสรงน้ำผู้เฒ่าครับพี่น้องครับเนี่ย ตามวัฒนธรรมประเพณีอีสานบ้านเรา นี่ครับสงน้ำผู้เฒ่าครับพี่น้องครับเนี่ย วัฒนธรรมประเพณีบ้านเราครับพี่น้องครับนี่ เอาสงน้ำผู้เฒ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับตอนนี้กำลังเดิน คนน้อยวันนี้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากไม่มีใครจะออกมาเดินเลย เดี๋ยวรอไปสรงน้ำสรงกระดูกที่วัดครับพี่น้องครับ โอ้เป็นอย่างนอนเนี่ย ครับพี่น้องครับนี่ หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับ130กว่าหลังคาเรือน นี่ก็เลยมี ทำบุญ นี่โอ้ นี่ครับ แวะเอาน้ำเขียว กล้วยก็มีครับพี่น้องครับนี่ น้ำมารอ ทานครับทาน โอ้เย็น โอ้มีมาแล้วครับคนตัวสูงมากครับ188ครับพี่น้องครับ โอ้ย ขอบคุณ โอ้ บนเสาไฟฟ้าครับพี่น้องครับเนี่ย นี่ครับมาถึงวัดแล้วครับพี่น้องครับนี่ แต่เรายังไม่เข้าประตูนี้ด้านหลังเราจะไปเข้าประตูหน้า นี่ศาลาการประเรียนที่สร้างใหม่ยังไม่เสร็จครับพี่น้องครับ เราจะไป เข้าประตูด้านหน้าพี่น้องครับ นี่สงน้ำคนแก่
ได้มาพบงาน สาวแหล่ สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
มาเจอคนสูงอีกแล้ว
เสียงคนลือกันแล้วเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา นี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้ากันแต่ได้เอาไว้จะบน เรียกรายมาไปดูของดี ไม่อยากรัก มีเรื่องสองพี่ก็
อ๋อเนี่ยบ้านนิยมนี่หว่าเนี่ย เอาตอนนี้ก็จะผ่านหน้าบ้าน นิยมชมทุ่งนี่ครับนี่ เราก็จะ เข้าวัดครับพี่น้องครับทีนี้ครับนี่ โอ้ยผู้สาวมาทางไหนเนาะถ้าไปเปลี่ยนจักบาทเนี่ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่เข้าประตูวัดเนี่ยครับ วัดเทพกุญชรวรารามแม่บุญ โอ้ นี่เราก็ไปสงน้ำคนแก่คนเฒ่าแล้วก็สงกระดูกบรรพบุรุษครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับตอนนี้เราก็เข้ามาในบริเวณวัดแล้วครับพี่น้องครับนี่ ศาลาการประเรียนที่สร้างใหม่ยังไม่เสร็จครับพี่น้องครับใครอยากร่วมทำบุญก็มา นี่ เหลือรายละเอียด ไม่มากครับพี่น้องครับร่วมทำบุญกับเบื้องทำบุญอะไรก็ใครอยากร่วมสมทบทุนก็มา วัดบ้านหัวช้างครับเนี่ยตำบลบ้านกู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคาม ตรงข้ามบ้านนิยมชมทุ่งนี่ครับพี่น้องครับนี่ รถแห่เข้ามาในวัดแล้ว วันนี้เป็นปีใหม่ไทยครับพี่น้องครับ สงกรานต์ คนอาจจะไม่มากเพราะว่า อากาศมันร้อนมากไม่มีใครจะออกมาเลยครับพี่น้องครับนี่ คงแห่เสร็จเขาคงจะออกมาสงน้ำแล้วก็สงกระดูกของบางคนก็ทยอยมา สงกระดูกบรรพบุรุษตาม ธาตุต่างๆนี่ครับนี่ศาลาเก่าๆเรายังใช้ประโยชน์ศาลาเก่าๆอยู่นะครับพี่น้องครับนี่ เพราะศาลาการเรียนใหม่ยังไม่เสร็จ รอผู้ใจบุญมาร่วมทำบุญครับพี่น้องเวลานี้ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ยัง ทำงานของท่านเป็นปกตินะท่านทำเองเลยครับนี่ ท่านพ่นสีเองลองเครื่องเองนี่ครับนี่ ท่านเจ้าอาวาส นี่ครับ ยังถือถังพ่นสีอยู่เลยครับนี่ ทำงานหนักจนปวดหลังครับนี่ แกบอกว่าทำเองดีกว่าจ้างช่างมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นก็ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ต้องลงมือทำเองพ่นสี ตอนนี้ก็ต้อง ปลดระวางครับ วันไหนเลิกได้ยามพิธีก็น่าจะ นี่ นี่ท่านเจ้าวาดท่านพ่นสีทำสีผสมสีเอง วันนี้จะได้เลิกได้ยามญาติโยมก็มาวัด ท่านเจ้าวาดก็จะถอดชุดปฏิบัติการออกครับพี่น้องครับนี่ ถอดชุดออกแล้วครับพี่น้องครับทำงานทั้งวัน มีลูกมือมาช่วยคนสองคนท่านทำเอง จะได้ ถูกใจตามใจตามที่ตัวเองต้องการไม่ใช่ช่างมาทำแล้วก็หนีไปเรื่อย ไม่เสร็จสักทีครับพี่น้องครับนี่ มารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง พอดีร่วมกับงานปีใหม่ไทย สงกรานต์ครับพี่น้องครับนี่ ท่านเจ้าว่าก็จะไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยน เพื่อปฏิบัติหน้าที่ทางสงฆ์ต่อไปครับพี่น้องครับ อันนี้ยกพระพุทธรูปลงจากรถครับพี่น้องครับที่นี้ครับ เอาวัยรุ่นคนหนุ่ม ยกพระพุทธรูปลง ศาลา เบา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  แข็งแรงแข็งแรง ระวังข้างบนข้างบนนั่นบนนั่นบน ขวาไป โอเค ไป ร่วมแรงร่วมใจสามัคคี นี่เอาวางฐานที่มั่นให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ แจกเรือฝั่งนี้ก็คนเฒ่าคนแก่มา รอ เรียบร้อยครับ คนพวกคนเฒ่าคนแก่ไม่มาร่วม แห่ก็มารอที่บนศาลาเรียบร้อยทุกคนครับพี่น้องครับนี่ กิจกรรมของชุมชนบ้านหัวช้างตำบลบ้านกูอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่ ไหว้พระวันสงกรานต์สงกระดูกบรรพบุรุษ แล้วก็สงน้ำคนแก่ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับตอนนี้ก็
อย่างนี้
น่าจะพร้อมรอแต่เจ้าอาวาสมาแล้วก็
ทุกวันนี้เขาก็ว่า
แขกเหรื่อญาติพี่น้องก็มาครบแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้
ปีหนึ่งที่
เต็มบ้านแล้วก็สง
กระดูก
กระดูกบรรพบุรุษครับพี่น้องครับนี่
ถือว่า เพราะฉะนั้นหาน้ำยาเด้อ นี่ล่ะญาติพี่น้องเขาที่มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลน่ะ
ครบทุกอย่าง เพราะว่า บ้านเฮาก็มีแค่นี้ครับพี่น้องครับในชุมชนบ้านโนนสร้างก็มีประมาณ100กว่าหลังคาเรือนประมาณ130กว่าหลังคาเรือน ประชากรเราก็มีประมาณนี้พี่น้องญาติพี่น้องเข้ามา ปีใหม่ไทยครับสงกรานต์ครับพี่น้องครับนี่
นั่นเราว่าขาด
ครับโฆษกครับ
ซอย
อาจารย์สมควร
เพิ่นก็ได้มา
ใครจะร่วมทำบุญก็มาครับช่วงนี้
ร่ำร่ำรวยรวยเด้อน้องเว้ย
นี่ สาธุ
มีความสุข
คุณแม่คุณครูโอ้ยทำบุญจังหวะนอนนี่
มือเอื้อนเด้อล่ะเด้อวันที่16นี่
สวัสดีครับ
ที่
นี่ครับนี่
เลขรางวัลที่หนึ่งเรามาเห็นวัดซอย
เดี๋ยวรอเลิกรอยาม
แล้ว
รอท่านเจ้าวาดขึ้นมาก่อนท่านเจ้าวาดมาแล้วครับนี่ หลังจากเป็นช่างสีแล้วก็เปลี่ยนชุดวางแล้วก็ขึ้นมา
แล้วนี่เขาก็จะทอด
ทำพิธีกรรมทางสงฆ์นี่ท่านเจ้าวาดมาแล้วครับ หมู่บ้านเราจะมีเจ้าวาด ท่านเดียวนะครับนี่จำพรรษาอยู่ตรงนี้ ร้อนมากตอนนี้ เจ้าวาดก็เหงื่อแตกพลั่กเหมือนกันครับพี่น้องครับ หลังจากเป็นช่างสีมาตอนนี้ก็มาประจำการเป็น ปฏิบัติการทางสงฆ์ครับพี่น้องครับตอนนี้พิธีกรรมครับพี่น้องครับ
พระรัตนตรัยได้ค่ะ
นี่ จุดธูปจุดเทียน พระรัตนตรัยนี่ครับนี่ อ้าว พอจะจำเอาจุดติดบ่ติดติดบ่โอ้ จุดธูปจุดเทียนให้เรียบร้อย ทางสงฆ์แล้วครับตอนนี้ครับ เจ้าอาวาสก็
พนมมือเลยค่ะ ค่ะเพิ่นเอาพี่น้องให้ต่อเลยค่ะเด้อเข้าแถว สูง อาทิตย์กระดูกของหลวง
เริ่มพิธีกรรมจะให้ เจ้าอาวาสนะครับเนี่ยสงน้ำก่อนชาวบ้านก็จะทยอยลุกตามคิวมาครับพี่น้องครับนี่ เป็นพิธีกรรม วัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์สงกระดูกบรรพบุรุษของเรา ทำตามกันมาต่อรุ่นต่อรุ่นครับพี่น้องครับ แต่ว่าจังหวัดอื่นแบบไหนก็บ่รู้ครับแต่อีสาน แบบนี้ครับพี่น้องครับ ต่างคนต่างอยู่หลายๆที่ก็มารวมกันทำพิธีกรรมสง น้ำสงกระดูกบรรพบุรุษ พ่อแม่ตายายที่ล่วงลับไปแล้วก็ ครั้งหนึ่งก็มาร่วมทำพิธีกรรมตรงนี้ครับนี่ อ้าว เริ่มทยอยครับนี่ เข้าแถวยาว นี่ครับนี่ น้องครับพี่น้องเริ่มทยอย ก็จำอัฐิของใครของ บรรพบุรุษของอันไหนอันไหนก็จำได้แล้วก็ สงรวมๆหรือสงของตัวเอง ของบรรพบุรุษของตัวเอง นี่เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เรามาร่วมกัน ในศาลาการประเรียนหลังเก่าครับพี่น้องครับเฒ่าๆแก่ๆพวกกันยังจูงกันมาสงน้ำครับนี่
ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะ
อายุมากก็มาสงน้ำลูกหลานครับพี่น้องครับนี่
ด้วย เดินทางปลอดภัย
ไปจูงมา
อามาขึ้นวันที่ 16นี่
เอานั่งโอ้ยเนาะ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้เจ้า
นะ
อาวาสเสียงไม่ค่อยดีครับพี่น้องครับนี่
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ถวายปัจจัย ท่านเจ้าอาวาสพี่น้องครับนี่ อ้าวถวายปัจจัย ให้พระ สงฆ์ หลังก่อนจะเสร็จสิ้น พิธีกรรมทางสงฆ์ครับพี่น้องครับนี่ สาธุนี่ร่วมทำบุญโอ้ย อ้าวร่วมทำบุญถวายปัจจัยให้เจ้าอาวาส สมทบร่วมสร้างศาลาการประเรียนครับพี่น้องครับให้ได้บุญได้กุศลเด้อพี่น้องลูกหลานบ้านเฮา พี่น้องครับนี่ หัวหน้าแหลมก็มาครับพี่น้องครับนี่ไม่ต้องฟ้าวไม่ต้องฟ้าว
ปีนี้คือเป็นตาดีใจแท้เนาะ
โอ้เมียเกาหลีญี่ปุ่นก็มาครับเมียญี่ปุ่นครับพี่น้องครับนี่
เออซ่า
สาธุ
พี่น้องคอย
เอา
ทำบุญทำทานดี ฝนก็สิตกดี
เอา
แม่ต้นดอกเงินกันยัง
สาธุ ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆครับพี่น้องครับมารวมทำบุญ
หลังจากถวายไปแล้วจะเอามานับแจ้งให้พี่น้องทราบเด้อ
พี่น้องบ้านเฮาครับพี่น้องครับ
ว่าต้นดอกเงินสมทบวันนี้เฮาสิได้เท่าไหร่
สาธุ เอา
อนุโมทนาบุญน้ำสุผู้สุคน
สาธุ
ลำลำด้วยเด้อ
นี่ หน่อยพระอาจารย์คือคุณสูงเถอะบ้านนะ
รับพรจากเพิ่นแล้วก็สิเอามานับซอยกัน ผู้ใหญ่บ้านผู้ อบต.ผู้ใดมาล่ะ
ผู้ใหญ่บ้านอบตคณะกรรมการมาร่วมนับเงินได้เท่าไหร่เท่าไหร่ร่วมทำบุญ
นับเลย นับซอยกันมา
จะรู้ว่ายอดมันเท่าไหร่เท่าไหร่
อันอบต.ไปใส่อบต.เด้
เอา
รับพรเราก็ลา
เดี๋ยวต้นดอกเงินออกนับเงินยอดรวมจะได้เท่าไหร่ครับพี่น้องครับนี่
คน
อ้าว
คันบ่ท่านได้ลาพระกับรับพรจะเฝ้าไป นับซอยกัน
นับยอดแล้วก็รับศีลรับพร ส่วนนี้ก็จะเก็บ อัฐิของ บรรพบุรุษก็กลับก่อนนะพี่น้องตอนนี้เสร็จพิธีกรรม ก็ทยอยลงจากศาลาวัดครับพี่น้องครับแยกย้ายก็มา รดน้ำตามต้นไม้ นี่โอ้ นี่ครับ ไปจับอัฐิของ ปู่ย่าตายายไปเก็บ นี่ครับพี่น้องครับนี่ เสร็จพิธีกรรม แยกย้ายแล้วที่เหลือก็ไปส่งน้ำคนแก่คนเฒ่าที่บ้าน เพราะปีนี้ไม่ได้ส่งรวมครับเราก็แยกไปส่งเฉพาะ ปู่เฒ่าพ่อแม่ตายายของเราครับพี่น้องครับเนี่ย ตีมือสอง นี่หอดมาขายปลาในวัดครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้ มาขายปลาในวัดพร้อมครับตัวละแม่มาตัวใหญ่เด้อ โอ้ปลานิ่นตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับนี่ เอาไปหนึ่งเอาไปต้มเอาไปแกง มาจากบ้านไหนครับนี่แม่ค้า โอ้ ย้ายไปจากบ้านไหน บ้านหนองบัวน้อยครับพี่น้องครับเพิ่นเอาปลามาขายนี่โอ้ปลาหลายเนี่ย กิโลจักบาทยาย ตัวใหญ่70ตัวนี้50ครับพี่น้องครับนี่ มาเอาเด้อบ่นี่มาหอดบ้านครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่70ตัวเล็ก50 บาทครับพี่น้องครับนี่ มาขายคนในบ้านครับพี่น้องครับ มาเอาไปทำบุญนี่เอาไปแล้วบุญโอ้ เอาไปเผาปิ้งย่างครับพี่น้องครับนี่ เล่นน้ำพร้อมขายปลาซื้อปลาครับพี่น้องครับนี่